คำถามคือเอ๊ะแล้วเราสามารถที่จะเลือกบ้านแบบนี้ที่เป็นซอยตันเนี่ยได้หรือไม่คำตอบคือสามารถเลือกได้ในกรณีที่อะไรครับ 1. การเดินทางเข้าออกนะมันน้อยกว่า 5 นาที คือใช้ระยะเวลาไม่นาน 2. ซอยมันมีลักษณะเรียกว่ามีบ้านที่อยู่กันเนี่ยไม่เยอะมากนักที่จะออกไปสู่ถนนเมน แบบนี้ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าพลังงานที่วิ่งเข้ามายังสามารถที่จะเรียกว่ามาถึงบ้านเราได้ หรือถ้าบางโครงการมีถนนบริเวณด้านหน้าบ้านของเรา กว้างเป็นพิเศษ โดยทั่วไปคือ 8-9 เมตร ถ้าโครงการนั้นอาจจะมีถนนขยายเป็น 12 เมตร ต่อให้มีลักษณะของซอยตัน แต่ไม่ได้ลึกมากเนี่ยแล้วสามารถที่จะกลับรถได้ มีพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเพียงพอถนนกว้าง แบบนี้เลือกได้ แล้วเรายังสามารถที่จะกระตุ้นเพิ่มได้ เพราะลมมันน้อย เราสามารถที่จะกระตุ้นนะทำให้เกิดเขาเรียกว่าลมบริเวณหน้าบ้านของเรา บางท่านอาจจะติดเป็นพัดลมพัดลมบริเวณพื้นที่จอดรถด้านหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดตั้งเป็นเครื่องเติมอากาศก็ได้เป็น positive pressure เครื่องเติมอากาศนี่ก็ทำให้มีอากาศไหลเวียนภายในบ้านมีการแลกเปลี่ยนเรื่องของพลังงานหรือว่าพลังงานชี่หรือว่าออกซิเจนของเรานั่นเอง อันนี้แหละเป็นหลักสำคัญว่าถ้าบ้านซอยตันเราก็ต้องทำการกระตุ้นทำการปรับเรียกได้ว่ามีกระแสมีการไหลเวียนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องฝุ่นผง ถ้าสังเกตดูแล้วเอ๊ะบ้านของเราเป็นบ้านที่ติดในซอยตันมีฝุ่นผงเข้ามาเยอะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตหนึ่ง สิ่งที่เราทำได้คืออาจจะเป็นการจัดเป็นรั้วต้นไม้หรือว่าสวนเล็กๆ บริเวณพื้นที่หน้าบ้าน หรืออาจจะเป็นอ่างน้ำนิ่งนะครับ อาจจะเป็นอ่างบัวก็ได้ ตั้งไว้บริเวณใกล้ๆหน้าบ้านนะครับ เพื่อให้ต้นไม้และก็น้ำเนี่ยคอยดักฝุ่นที่จะไหลเข้าสู่บ้านเรา แบบนี้ถือว่าใช้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยด้วย